สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุภูสกอนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าอยู่ที่โกดังอุบลไซซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ นะครับช่วงนี้ว่างการว่างงานครับรถ สุขันรถทุกหน่วยนะครับ เริ่มเข้าโกดังอุบลไซซาวนะครับ นะครับประมาณอีกมือสองมือผลนะครับมีงานกับมีพร้อมกันอ่า เดี๋ยวเราฝากไว้นะครับสำหรับอุบลไซซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเวทีเครื่องเสียงชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลาง รถแห่นะครับรถ แห่หน่อยแห่ใหญ่ก็มีนะครับสิบสองดอกก็มีอ่า นี่นะครับจอดแย่กันนะเมื่อหมกจอดจอดอยู่ข้างนอกก็มีครับเนี่ย เออหลายหน่วยสองสามหน่วยครับ อ่าวันนี้พาพี่น้องเบิ้ง สำหรับทีมงานอุบลสายซาวเรานะครับเพิ่งเขาว่านว่านหลังจากไปงานมาครับ นี่วันนี้ซ่อมตู้ครับพาทีมงานซ่อมตู้ลำโพง อ่าจะเอาขึ้นอีก สิบสองใบครับนะครับเป็นทางละยี่สิบสี่ใบนะครับออนทัวร์สองอุบลสายซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ นี่มันนี่อาจารย์ตะกี้สีท่านยา ลูกรักของพ่อ
อย่าแพ้เขาให้มันได้เศร้าซี
นี่นะครับย่านแพ้เขาครับเนี่ยขึ้นยี่สิบสี่ใบเลยว่าสัน เออย่านแพ้หน่วยอาจารย์ปอย่านแพ้ออโต้ซีว่าสัน นี่ครับทีมงานกำลังเสียเอาตู้ขึ้นอีก นะครับ ข้างได้ยี่สิบสี่ใบนะครับด้วยเสียงเบส
เสียงเบียด
เสียงกลาง
เสียงขอก เสียงกลาง
เสียงกลางกับข้างได้ยี่
หาสิบสอง
ข้างละโอ้ข้างละสิบคือเก่าครับ แต่เบสต้องเอาขึ้นอีกข้างละยี่สิบสี่ใบนะครับเด้อ
โม่ดอกไม้เนี่ยดอกโม่ดอกโม่
เพื่อความโหดความอลังการ ของอุบลสายเศร้าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดออนทัวร์สองครับ ช่วงนี้ไปกับหมอลำหน่อยหมอลำใหญ่ก็ไปเบิดครับบัตรจ้างครับ วงสตริงหมอลำเรื่องต่อกรกับไป แต่ช่วงนี้กับ
พอเขากลับไปเขาจะจ้าง
บัตรจ้างอิเล็กโทรตัวเดียว
กลับไป
กับไป
เขาจะจ้าง
เออ นี่ครับ ซ่อมแซมครับมันคือชำรุดมันหลายปีแล้วครับประมาณ
ว่าสิบกว่าปีเลยตัว
คือ
ข้าวก็ปีแล้วมั้ง
สิบ
งานงานกุศล
ไปให้สวนเขาจะเติมน้ำมันให้
นะครับ งานประมาณ
สองหมื่นห้า
เจ็ดแปดปีนี่นะครับเพราะว่า ตั้งแต่ยุคแรกคือไปกับเอ็มอภัสรานะครับมาบุญธรรมตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดวงเอ็มอภัสราไปน้ำเพิ่น้
โอ ขอบคุณสัน
เออ
อะไรแก้วไม่ได้
นี่พาทีมงานสอมแซมครับ เออช่วงนี้ก็ยังบ่ทันมีงานอยู่ครับเด้อเพิ่งไปงานมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับอ่า
ตัดตีมัน ซอยหัว อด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 ซอยตีเลย
นะครับเฮาเพิ่มความอลังการครับตู้เฮาเยอะแยะครับ
เรื่อยเขาขี่ไปเลย
ใครอยากได้ตู้ยี่ห้อใด บริษัทใดนะครับใครอยากได้หาไปวงประจำนำ อ่า ตักคือบ่ใส่เทิร์นปูนตักโอ้สุดยอดเลย
มันพอสิบสองเนี่ย
มีจักตู้ไม่หกบ่
ขาละหกเลย
โอ้ เราหกตู้เนาะโอ้ เฮ็ด
ผมบอกเลยว่าไอ้ตู้ไม่เนี่ยผมว่ายาก
บนไซน์ซาวสิเพิ่ม เอ่อเวทีเครื่องเสียงชุดมินิขึ้นมาอีกเป็น หน่วยที่สิบสี่ว่าซั่น มินิเฉพาะมินิเนาะครับเนาะ เอออาจารย์ตะกี้แต่ว่าตัวนี้ตู้ตัวนี้ก็ต้องสอบให้เฮาทีมงานออนทัวร์สองครับพอไปเพิ่มสร้างความอลังการ
บอกว่าตู้ตู้สันเศร้าใส่หูเจ้าของแบรนด์ผู้ใด
ของของแวน
ยืนอยู่นี่เจ้าของแบรนด์
โอ้ของแวนเสียงกลางบ่โอ้อ่า
แม่นะครับเจ้าของแบรนด์เสียงกลาง
อันนี้ตู้ โล่ตู้เบียดก็คือเป็นของอเมเจอร์เหมือนเดิมครับข้างละยี่สิบยี่สิบสี่ใบนะครับเด้อหัวน้ำหนักโดดเท่าไหร่บ่เกินหมาลองเบิ่งครับเกินกะ
ปาตุ้ม เลยกันจะว่ากันไหม
บ่เกินเราบ่เกินกะหาใหญ่ไปใส่หมองไหมอ่าเพื่อความอลังการ ของผู้จ้างเนาะครับเนาะจะเพิ่มตู้ข้างละยี่สิบสี่ใบ อ่าเขาเรียกร้องมาหลายหาไป
บอกเลยว่าตู้เบสปีนี้สี่สิบแปดดอกเลย
หาไปน้ำน้ำเรื่องต่อก่อน
อืม
ครับข้างยี่สิบใบจังโหดนะครับเนาะ
หมอลำพอเขาก็ไปเขาจะจ้า
ที่กับสิบเอ็ดขาคือเก่านี่นะครับเพราะว่ารถทั้งไปสามคันใส่หลายกับบ่ได้เด้
ตาดุกน้องกันนักแม่งเลย
เออ ต้องน้องกันนักนะครับอ่า เราติดตามชมนะครับเราจะเพิ่มว่าความเสียโหดไปไหนเดี๋ยวถัดอาจารย์สายันสิไปจูนไป มีไขไม้เฮ็ดให้มันเสียงดีๆให้มันโหด
บอกเลยว่าถ้าเสียกลางกับหูแป้งแล้วเบื้องตนาผู้ตีตู้รถเบื้องตนาเจ้าของแบรนด์รถ
เสียงกลางเฮามันมันหน่อยแต่มันดังแห้งนะครับเด้อคันอาจารย์สายันเนาจูนเนามิกนี่ นะครับ
แต่ว่าตู้ผมบ่ดังหมด
เสียงดีแน่นอนครับอาจารย์สายันบ่มีไม้หอนไม้บ่หอนแน่นอนเนาะ
แม่นะไม่ไม่มา
เพราะยังมอนิเตอร์บ่ดังข้างหน้าบ่
อะไรขาดปุ๊บเลยหมอนโอ้อ้าว
เออซ่อมแซมดีมากดีมาก
โอ้โอ้เท่าแก่
นี่ครับอาจารย์
เขาแย่อาจารย์แล้วกูตี
พลพรมือมือไล่อุ่นทอดสองครับโอ้
ไอ้ท่านไอ้ไอ้ตัววัดไม่รู้เดี๋ยว
ตู้วัดก็ไปยืมเขาก็ได้หรอก
ตัววัดบ่ ไปนิมนต์เลยที่วัดไปนิมนต์เลยพระไปนิมนต์เลยตัววัดที่พระ
นี่ครับ ฝากไว้นะครับสำหรับอุบลไซส์ซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดกับบนทอดสองครับ
ที่เป็นอะไร
เพิ่มตู้
ตายทุกทุกวัน
ให้มันร่างการขึ้นข้างได้ยี่สิบสี่ใบนะครับให้
ที่ด้าน
ผู้จ้างสมกับราคาสำคัญครับแต่ว่าเพิ่มตู้ขึ้นอีกคือนะครับราคาจ้างก็เหมือนเดิมนะครับแต่เราเพิ่มตู้ขึ้นอีกให้มันอลังการอ่าให้มัน
ซอยก่อน ไปบอกเลยว่าปวดคอกันไม่มีปัญหาเลย
ป้าขึ้นว่าขางละสิบแปดมันบ่คักนะครับเนาะเอาขางยี่สิบสี่ไปด้วยมันยังโหดอ่า
มันหลายของเจ้าของ ฮะ
แต่ที่ว่าเส้นไผเส้นมันน่ะนะ
เออเกิดอยู่หันนี่เกิดเลือดเกิดเลือดเลือด
นี่นะครับกำลังทีมงานสอมแซมช่วยกันนี่นะครับทีมงานอยู่โกดังเพื่อกับยามว่างงานก็มาซอยกันซึ่งกันและกันนะครับเนาะเออ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว นี่สายขอจะไปสุดจิตเป็น
นี่ครับ ตื่นเช้าได้เวียกได้ตื่นสายได้เวียกหน่อยนะครับร่วมด้วยช่วยกันอยู่ร่วมกันหักกันแพ่งกันอ่า มีหยังก็แบ่งกันกินครับอ่ามีงานก็แบ่งช่วยกันอ่าเนาะครับเนาะ อ่า อ่าขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันซาวชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ